เมื่อคืนลมแรงมาก แต่ว่าฝนตกไม่หนักนะเพื่อนๆนะ ตกตก ปานกลาง แต่ว่าลมเนี่ย แรงมากแบบสุดๆเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะเพื่อนๆนะ แม่ก็มานั่งถ่ายกับต้นต้นไม้ที่แม่ปลูกเอาไว้ แม่หวังว่าเดือนพฤศจิกามันจะ สูงทันต้อนรับฤดูหนาวนะเพื่อนๆนะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย เมื่อวานนี้ลมแรงมากเพื่อนๆ คำว่าลมแรงมากของแม่นี่คือแบบลมแรงแบบสุดๆ แต่ว่า ฝนนี่ ตกในระดับกลาง ไม่ถึงกับไม่ถึงขั้นว่าหนักมาก แต่ว่า จะประมาณว่าลิน ตกแล้วก็ลินแบบยาวๆอะไรประมาณเนี้ย วันนี้วันเสาร์เนาะ ไปไหนกันเอ่ย บางคนก็อาจจะทำงานเนาะ บางคนหยุดวันอาทิตย์ อุ้ยอากาศดีมากเลยเพื่อนๆเอ้ย พี่คิมตื่นแล้ว พี่คิมอยู่ในบ้าน
ยก อืม อืมร้อน แม่ให้เราถ้าเขากินข้าวแล้วแม่กินข้าว
ถือว่าตื่นมาวันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ สุดยอดเลยอ่ะ อืม บ้านเพื่อนๆฝนตกไหม แต่ที่นี่จังหวัดสุรินทร์นี่รู้สึกว่าจะจะตกเกือบทุกอำเภอนะเพื่อนๆนะ เมื่อคืนนี้นะ บางพื้นที่ก็คือตกก่อนหน้านี้ละ แต่ว่าจังหวัดสุรินทร์นี่ เมื่อวานกับวันนี้โดนกันนะเพื่อนๆ ดีแต่ว่าหลังคาบ้านเรามันไม่ปลิว โอเคเพื่อนๆสำหรับเช้านี้คุณแม่ก็มาทักทายเฉยๆเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าวต่อ ตื่นเช้ามาก็ต้องนึกก่อนแหละว่าเออจะทำอะไรให้คนในบ้านกินดี ส่วนตัวเองนี่ไม่เท่าไหร่ จะทำอะไรให้เด็กๆกินดี เพราะว่าวันนี้เด็กๆอยู่บ้าน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า หมดเลยเนี่ยดูดูดูส้นตีนเปื้อนอะไรมามั่งก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นดอกหญ้าแบบนี้บ้างเอ่ย ดอกหญ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเดิน เราเดินชนหรือว่าเราเดินโดนอ่ะ มันจะติดกางเกงเรานะเพื่อนๆ มันจะเกาะติดกางเกงเราเลย เขาเรียกว่าต้นหญ้าอะไรคุณแม่ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีเม็ดอยู่ข้างในนะ บางพื้นที่ไม่ค่อยจะมี แต่ว่าเอ่อแถวบ้านนอกนี่จะมีให้ดูนะเพื่อนๆต้นหญ้าแบบนี้
I never see you happy. You always treat me badly. You say.